เพลงล่ะ
ผมไม่ใช่เพลงครับ
วิแม่หรือว่าไอ้เพลงสิหนีไปเบิ่งเร็ว
จริงเหรอไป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  ไป
พ่ออย่าทำอะไรพี่เพลงนะ
อย่าให้เพนแต่งงานกับไอ้พงษ์เลยนะครับ
เพนมันลูกกู กูจะให้แต่งงานกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึง ไอ้ลูกชู้ ไอ้พัน ลากมันไปเข้าคุก
ใครมากดกิ่งหน้าบ้านเนี่ยรำคาญจะแกออกไปดูสิ
ไอ้พวกหมอลำมาค่ะ
พี่เทพให้ตำรวจมาลากคอมันเข้าคุกแล้วไง
ไม่ใช่ไอ้เพลงค่ะแต่เป็นนางเกสรกับผัวชู้มันมาค่ะ
ลิเกหมอลำกลัวเป็นดังน้ำกับน้ำมันจับมาเทลงโถเดียวกันน้ำกับน้ำมันเข้ากันไม่ได้ แค่คิดจะรักก็เห็นกำแพงกันขวางทางไปคำว่าอกหักกับรักสดใสไม่รู้คำไหนจะมา ก่อนกัน
นางเอ๋ยโอ้ยนางเอ๋ย นางเอ๋ยคนอื่นแนมเห็นอุปสรรคแต่อายแนมเห็นเป็นโอกาสงามสาวลิเกกับบ่าวหมอลำจับมือกันข้ามกำแพงความคิด แก้ไข โอ้ยแก้ไข แก้ไข คำที่คนเอิ้นว่าจุดบอดให้กลายเป็นคำว่ายอดฮิต สิ่งเดียวที่อายย่านติดก็คือย่านใจคนบ่หา กัน ได้ยินบ่ ได้ยินบ่สาวลิเกผู้เทเอ่ยสาวลิเกผู้เทเอ่ยสาวลิเก ผู้เท เอ่ย
จริงนะเพคะเด็ดพี่ตัดแล้วนะเพคะอย่าทรงโกหกกันนะพระโอษฐ์หวานอย่างเดียวไม่ได้นะ
หม่อมพระนางไม่วางพระทัยอย่าหวั่นอย่าไหวในอุปสรรคเด้อเชื่อมั่นในฮัก
เชื่อมั่นในรัก พลังลิเกเสน่ห์หมอลำฮะเออเออเอยจะนำรักเราเสด็จสู่แดนสุขสมฤทัย เอ
ดึกเดินป่านนี้แล้วมาทำไม ไม่มีมารยาท
โอ้ยคุณออนขาอย่าไปถามเรื่องมารยาทกับพวกวัวพวกควายเลยค่ะวันๆเนี่ยมันหาแต่หญ้ากินไม่มีเวลาไปสะกดคำว่ามารยาทกันหรอกค่ะ
แหม อีพวกผู้ดีมีมารยาท แต่ไม่มีจะกิน ถึงขั้นต้องขายลูกกิน
ใช่
กูเนี่ยนะอยากจะประกาศทั่วอยุธยาเลย ว่าบ้านเนี้ยมันขายลูกกิน เจ้าข้าเอ้ยอีพ่ออีแม่บ้านนี้มันขายลูกกินโว้ยมันขายลูกกินบ้านนี้มันขายลูกกินโว้ยเจ้าข้าเอ้ยกินโว้ย
หยุด ฉันเนี่ยนะขายลูกกินฉันไม่ได้ขายลูกกินอย่างพวกแกต่างหาก ที่ส่งลูกชาย มันหลอกลูกสาวฉัน โอ้ย หวังจะมาปอกลอกอะสิ หน้าด้าน
เพน เพน แป๊บนึงนะพี่มาช่วยแล้ว
ไม่อยากดองเหรอ แล้วไม่ทราบว่าลูกชายใครมากราบตีนฉันเหมือนหมา ขอให้ฉันยกลูกสาวให้มัน ฮะ โอ้โหไม่อยากดอง
นี่หมายความว่า เพลงมาที่นี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว โน่นมันอยู่คุก
เฮ้ย คุก
ทำหมายความว่ายังไง
หมายความว่าเขาให้คุณเทพเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจให้จับลูกพวกแกเข้าคุกข้อหาบุกรุกไงล่ะไม่เข้าใจหรือไงฮะไอ้พวกโง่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 
สอนพี่ว่าเราไปดูลูกที่โรงพักก่อนดีกว่านะถ้าเกิดไม่เจอยังไงเนี่ยค่อยกลับมาดูที่นี่ใหม่
ตบกันได้
มาดิมาดิมาดิมาสิมาสิ
ไปเลยลูก ปล่อยเพลงมาก่อน ปล่อยมันไว้ก่อน
พี่ยังไม่น่าห้ามฉันเลยนะ
ไม่แน่จริงนี่หว่า หลบค่ะคุณอ้อน โอ้ยไปเลยจ้าไปเลยจ้าโอ้โห
เพน รีบไปกันเถอะเร็ว ไปเพน
ขันไม้ขันมือมากเลยนะคะคันปากด้วยค่ะนี่ถ้าคุณออนไม่ห้ามเอาไว้ก่อนนะเฮ้ยอีจิ๋มเนี่ยเจ็บแน่เลยค่ะ
ฉันยังไม่ได้ห้ามแกเลยนะ
คุณออน อยู่ด้วยกันไงคะรับไปเถอะค่ะ แต่มันหูจิ๋มมากเลยนะคะ นี่นะจะต้องตบให้ปากเลือดค่ะเข้าใจไหมคะ ปากเลือดเนี่ยเป็นยังไงนี่มันไม่น่าพูดนะคะ
พูดอะไร
คุณออนขายลูกกิน
ใช่ไม่น่าพูด
จริงค่ะ
แกนั่นแหละไม่น่าพูดหุบปาก ปากโต
โอ้ค่ะ
อ้าว แล้วแกมายืนยิ้มอยู่ทำไมตรงนี้
อ่ะ ให้ดาวทำอะไรล่ะคะ
แกคืนนี้จะต้องไปนอนเฝ้าหน้าห้องนางเพนไง แล้วก็อย่าให้นางเพนมันหายไปไหนได้นะเข้าใจไหม
ได้ค่ะคืนนี้ ดาวจะเฝ้าคุณเพนไม่ให้คลาดสายตาเลยค่ะเอาหัวดาวเป็นประกันได้เลยค่ะ
ไปได้ละไป
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยแมวบ้านใครเนี่ยเฮ้ยไม่ดูแลให้ดีเลย นี่อะไรเนี่ย เห็นจะสวยตรงไหนเลย เสียเวลาจริงๆเลยอย่าให้รู้นะ ขี้แถวเนี้ย แก่แล้วหูไม่ค่อยจะดีเลย คุณออน คุณออนคะคุณออนคุณออน
โอ๊ย นางดาว
คุณออน
อะไรของแกนางดาว
คุณเพนหายไปแล้วค่ะ
คุณตำรวจครับคุณตำรวจ นายเพลงรักได้ถูกจับอยู่ที่สอนอนี้หรือเปล่าครับ
เพลงรัก
ครับ
เพลงรักประจักษ์ศิลป์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ค่ะ
มีคนมาประกันตัวไปแล้วครับ
แล้วใครมาประกันตัวลูกผมไปครับ
ใครคะ
คือว่าผู้ที่มาประกันตัวเนี่ยรวมถึงตัวคุณเพลงรักเองเนี่ยไม่ให้แจ้งข้อมูลกับใครนะครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดลูกชายฉันเป็นอันตรายขึ้นมา คุณตำรวจจะรับผิดชอบไหมคะ
ขอตัวก่อนนะครับ
แล้วใคร
คุณตำรวจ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 
มา ใจเย็นก่อนเด้อ
เสียให้สอนใจเย็นได้จังไหนลูกหายไปใส่กับบ่ฮู้ แล้วถ้าเกิดไปเจอกับหนูแพนขึ้นมา มันสิไปกันใหญ่ได้อ้าย
ไอ้พวกหมอลำ แกเอาลูกสาวฉันไปไว้ไหน
แกนั่นแหละ เอาลูกชายฉันไปไว้ไหน
ลูกชายแก ก็อยู่ในคุกไง ทำไม มองอะไรกัน บอกมาเดี๋ยวนี้นะแกเอาลูกสาวฉันไปไว้ไหน
ฉันไม่รู้
ตอแหลแกอย่ามาพูดอย่างนี้นะ ตะกี้ตอนที่พวกแกไปหาเรื่องฉันที่บ้านพอฉันเผลอแกก็ให้คนไปขโมยลูกสาวฉันออกมาใช่ไหม
มโนเก่งเนาะ แกไม่คิดบ้างเหรอว่าลูกสาวแกอาจจะหนีไปเอง เพราะไม่อยากอยู่บ้านร่วมกับแม่โรคจิตอย่างแก
หุบปากเลยนะ นางจุ๋ม
พูดดีๆมันไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ ต้องโดนตบสักทีสองที จะพูดกันรู้เรื่องไงคะ
ได้แกก็ลองตบสินางดาวเดี๋ยวฉันจะให้ตำรวจจับเข้าคุกให้หมดเลย
โอ้ยก็เอาสิเจมส์ คราวนี้ขอกูแก้มือหน่อยเถอะ
ตบเลย อย่ามาห้ามฉันมัน ตบมันตบมันเลย ตบมัน
เสียงดังเอะอะโวยวายเลยครับ ที่นี่โรงพักนะครับพวกคุณ อยากโดนข้อหาทะเลาะวิวาทกันหรือไง
ไม่อยาก ฉันไม่รู้หรอกนะว่าลูกสาวเธอหายไปไหน แต่เธอฟังฉันให้ดีนะ ฉันจะไม่ยอมให้สายเลือดของฉัน ไปปนกับสายเลือดชั่วๆกับพวกเธอเด็ดขาด
กลับสิรออะไรหรอ
ค่ะค่ะค่ะ
เพนจะเอาไงต่อ
พี่อินพาเพนไปหาพี่เพลงได้ไหม
ตอนนี้พ่อกับแม่เพลงเข้ามาแล้วนะ แล้วก็น่าจะประกันตัวออกไปแล้วด้วย เพน เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว เพนยังไม่รู้อีกเหรอว่าเรื่องของเพลงกับเพนน่ะมันเป็นไปไม่ได้
แล้วพี่อินจะให้เพนทำยังไงอะ จะให้เพนกลับไปแต่งงานกับไอ้พี่พงษ์เหรอ
หนีไปกับพี่นะเพน
ขอบคุณพี่อินมากนะ ที่อยากช่วยเพนน่ะ แต่เพนไม่อยากให้พี่อินทิ้งคณะลิเกไป ถ้าไม่มีพี่อินนะ พ่อกับคณะจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ เพนอยากให้พี่อินช่วยพ่อสานต่อคณะนะ
แต่พี่เป็นห่วงเพนนะ พี่อยากจะดูแลอยากปกป้องเพนให้เท่ากับผู้ชายคนหนึ่งที่ทำได้ พี่สัญญา ว่าพี่จะดูแลเพนให้ดีที่สุด
พี่อินอย่าทำแบบนี้เลยนะ เพนอาจจะ เห็นแก่ตัวไปหน่อยที่ อยากมีพี่อินไว้เป็นที่พักกายพักใจอะ พี่อินเป็นพี่ชาย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้เพนรู้สึกสบายใจที่สุด อย่าทำให้เพนต้องเสียพื้นที่นั้นไปเลยนะพี่อิน
ถ้าเป็นพระเอกอีกคนไม่ไหว ให้เป็นพระรองก็ได้ อยู่ในหัวใจสี่ห้อง บอกหน่อยได้ไหม หากใจไม่มีเจ้าของแบ่งใจให้ผมสักห้อง ขอจองเป็นที่พักใจ ถ้าเป็นพระเอกจนๆอย่างนี้ ขาดคนเมตตาปราณี ให้เป็นพระรองก็ได้ อุ่นไอความรัก ไม่เคยรับมาจากใคร ไม่รู้อีกนานเท่าไร โทษใครเขาจะเมตตา รู้ดี รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ แต่คงไม่ผิด ที่คิดจะไขว่จะคว้า รอคืนรอวันเธอกรุณา ให้ใช้คำว่าเธอคือแก้วตาดวงใจ ขอเป็นพระแอบอยู่แนบใจน้อง พระเอกไม่ต้อง แค่เป็นพระรองก็ได้ จะคอยเสมอ หากเธอคิดจะแบ่งใจ ก็แล้วแต่เธอจะให้ แบ่งมาเท่าไร ก็เอา
ลุงหำเป็นยังนี่
กินกาแฟหลายตาเลยแข็งนี่ล่ะ
เฮ้ยผู้ใดโทรมาฟ้าวรับแม่
แม่เจ้าโทรมา เหรอ ฮะ บักแพงหาย
ไอ้เพ่งหาย ขอนะ ฮัลโหลจ้า ไอ้เพ่งหายไปใส่จันนะจุ๋ม อ๋อจ้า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 
จังไหนแม่ว่าไหน
น่าจุ๋มบอกว่าไอ้พวกเฮ้าเนี่ยกลับอุบลไปก่อนแม่กับพ่อสิตามหาไอ้เพ่งจนเจอ
ไม่ใส่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
ห้องหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องตกใจห้องหนึ่งอะถูกแล้วเพนไม่ได้จะค้างด้วยสักหน่อย
แต่เราว่า ไปค้างบ้านลุงสมชายก็ได้นะ
เพลงถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่รู้ว่าเพลงไปค้างที่บ้านลุงสมชายเนี่ย มีหวังแม่ตามไปอาละวาดบ้านแตกแน่ เพชรว่าค้างที่นี่ดีแล้วแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่าจะเอายังไงต่อ
เรียบร้อยค่ะห้องอยู่ชั้น4นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สอน คืนนี้ พักหมองนี่กันก่อนเด้อ มืออื่นคอยตามหาเพลง
สอนคือสินอนบ่หลับดอกคืนนี้ ถ้าเกิดว่า เพลงอ่ะหายไปกับเพ่น สิเฮ็ดจังได
โอ้ย ฟ้าดินคงไม่แกล้งเราขนาดนั้นหรอกมั้งเกสรเอ้ยเอ็งก็อย่าคิดมากไปเลย ไป มาแคนเอ็งพาไปเช็คอินก่อน
ได้
จะข้ารอนางจุ่มมันตรงเนี้ย
ปานี
นี่ไงของเธอห้องนี้ มีอะไรหรือเปล่าสอน
ฉันว่าฉันเห็นเพลงอะ
ไผ ไม่เห็นมีไผเลยสอนเห็นก็แต่แม่บ้านเนี่ย
สอนฉันว่าเธอคิดมากเกินไป มองใครก็เห็นเป็นในเพลงไปหมด พักผ่อนเถอะ ในห้องเธอ
มา
ไปพี่จอย ห้องเราอยู่นี่ไปเร็วมาพักผ่อน